สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสอนทำสับปะรดปั่นนะคะ ที่ร้านใช้เป็นสับปะรดบ้านไร่นะคะ จริงๆแล้วใช้ได้ทุกพันธุ์นะ ขออย่างเดียวสับปะรดอย่าฉ่ำนะคะ ถ้าฉ่ำแล้วกลิ่นเขาค่อนข้างที่จะแรงนะคะ จะออกเหม็นโอหน่อยนะ ให้ใช้สับปะรดที่แบบไม่ฉ่ำอะค่ะ สับปะรดธรรมดาเนี่ยใช้ได้ทุกพันธุ์นะคะ ใส่สับปะรดเต็มแก้วนะคะ เราต้องดูว่าสับปะรดเราเปรี้ยวไหมคะ ถ้าสับปะรดเปรี้ยวนะคะ ให้ใส่น้ำเชื่อม 50 ml นะคะ แต่ถ้าสับปะรดไม่เปรี้ยวมากให้ใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ 45 ml นะคะ วันนี้แม่ค้าใส่น้ำเชื่อมอยู่ที่ 45 ml นะคะ เกลือนะคะ เกลือปลายช้อนค่ะ น้ำแข็งหลอดเล็ก 1 แก้ว 22 ออนซ์แต่ไม่เต็มนะ เพราะว่าเนื้อสับปะรดนะคะ เวลาปั่นแล้วเขาค่อนข้างที่จะฟูนะคะ ปรับเครื่องปั่นไปที่เบอร์แรงสุดนะคะ ปั่นให้ละเอียดค่ะ เรียบร้อยค่ะ น้ำสับปะรดปั่นนะคะ